สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มาดูข้อดีของการที่เราถอดล้อออกมาล้างแบบละเอียดนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นล้อของเจ้าอ้วนดำสุดหล่อนะครับเจ้าอ้วนดำสุดหล่อก็คือ m o X สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถประจำกายของคุณภรรยาผมนะครับนานาทุกท่าน ก็ ผมก็ทำการถอดล้อออกมาล้างปกตินะครับ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับหากผมมีเวลาว่างนะครับ แต่วันนี้ นะครับ หลังจากที่ผมล้างล้อ ล้อนี้นะครับ เป็นล้อหลังฝั่งคนนั่งนะครับ หลังจากที่ผมล้างไปแล้วนะครับ ไปจ้าเอกับสิ่งสิ่งหนึ่งครับนานาทุกท่านอ่ะเดี๋ยวนานาไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจ้าเอกับอะไรนะครับ อย่างที่นานาทุกท่านได้เห็นไปเลยนะครับ เขาเป็นสกรูตัวเบลเลอร์เลยครับนานาทุกท่าน ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณภรรยาผมไป ขับเหยียบมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่ เท่าที่ผมดูก็ สักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับ เพราะว่าตัวสกรูเนี่ยนะครับ มีการ ขยับเข้าขยับออกนะครับ มีรอยของสกรูที่ ที่เข้าไม่สุดนะครับ แล้ว มีรอยที่บริเวณตัวยางนะครับ นานาทุกท่านอือหือ ชัดเจนมากนะครับนานาทุกท่าน อาจจะมีนานาหลายๆท่านถามว่าผมมองไม่เห็นเหรอมองไม่เห็นแน่นอนครับนานาทุกท่านเพราะคุณภรรยาผมนะครับ อาจจะเป็นว่าผมเลือกยางผิดก็ได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะงานคุณภรรยาของผมไม่ได้เข้า เข้าในเขต พื้นที่ชนบทนะครับเขาจะอยู่ในเมืองซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าระยะหลังๆนะครับพอดีหน้าที่การงานของคุณภรรยาผมอัปเกรดขึ้นนะครับ ก็เลย เข้าในพื้นที่ชนบท นะครับเขาก็เลยมี มีโคลนนะครับมีมีมีดินเหนียวนะครับ ติดอยู่ในร่อง ก็เลยมองไม่เห็นครับนานาทุกท่าน พอล้างถึงจะเห็นครับนานาทุกท่าน โอ้โห ชัดเจนมากเขาคือสกรูครับ เข้าไปในร่องพอดีเลยครับนานาทุกท่าน แล้วก็ ลมที่เขาซึมออกนะครับ ก็ไม่ได้ซึมออกแบบ มากมายอะไรนะครับ ก็ซึมเล็กๆ นานาทุกท่านก็คือ ก็ ลมยางก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยนะครับ ก็มองแล้วก็คือปกติเลยครับนานาทุกท่าน โอ้โห ชัดเจนมากครับ ตรงนี้นานาทุกท่าน นี่ก็คือข้อดีนะครับ ที่เราถอดล้อออกมาล้างนะครับ ถ้าล้อนั้นสกปรกมากๆ มีดินมีโคลนติดอยู่นะครับ เราจะมองไม่เห็นเลย ซึ่งผมนะครับ ผมก็คิดว่าตัวผมละเอียดมากๆแหละ ผมยังมองไม่เห็นเลยครับนานาทุกท่าน นะครับ อ่ะโอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดีที่บ้านมีชุดปะยางฉุกเฉินอยู่นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะทำการปะยางฉุกเฉินเนาะนะครับ ซึ่งผมก็ปะไปแล้วล่ะนะครับนานาทุกท่านอ่ะเดี๋ยวนานาทุกท่านไปชมกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการปะยางแบบแทงใยไหมแบบฉุกเฉินไปแล้ว ลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่นานานะครับได้ทำการปะยางแบบฉุกเฉินไปแล้วนะครับ ซึ่งการปะยางแบบฉุกเฉินก็คือการปะยางแบบแทงใยไหมนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นอย่างที่นานาได้เห็นมาเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดใยไหมออกนะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เขาเรียบๆลักษณะนี้เลยนะครับ นานาทุกท่าน ก็อืมเดี๋ยวผมจะเช็คให้นานาทุกท่านได้ชมกันเนาะนะครับ ว่าการแทงใยไหมลักษณะนี้นะครับ จะมีลมรั่วออกมาไหมนะครับ นานาหลายๆท่านอาจจะบอกว่าทำไมไม่ปะแบบอื่นนะครับ ที่ที่ดีกว่านี้นะครับ ผมขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับนานาทุกท่านก็คือ ผมไม่สามารถหาที่ที่จะถอดล้อกับยางออกมาได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ นานาเข้าใจผมเนาะนะครับล้อแม็กของผมนะครับ เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ เป็นของ Ray Made in Japan นะครับ ก็คงจะต้อง strict นิดนึงนะครับ strict ความหมายก็คือให้ความสำคัญนิดนึงครับนานาทุกท่าน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นรอยนะครับนานาทุกท่าน ก็เดี๋ยวคงต้องปะแบบนี้ไปก่อนนานาทุกท่าน จริงๆแล้วนะครับ การปะแบบนี้นะครับนานาทุกท่าน ผมปะแบบแทงใยไหมเนี่ยกับ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นยางชุดก่อนหน้านะครับ ก็ใช้ราวๆสัก สามหมื่น กิโลเมตร สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเมตรได้นะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ และตอนนั้นรั่ว รั่วที่หน้าดอกยางด้วยนะครับ ไม่ใช่รั่วที่ร่องแบบนี้นะครับ ส่วนการรั่วที่ร่องแบบนี้นี่ก็คือครั้งแรกของผมนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่หรือไม่นะครับ นานาทุกท่าน เดี๋ยว ผมก็จะลองเทสให้นานาทุกท่านได้ชมกันเนาะ นานาทุกท่านว่าเขาจะอยู่ไหมนะครับ นานาทุกท่าน ถัดไปนะครับ นานาทุกท่าน ผมก็จะทำการทดสอบนะครับ หรือว่าเทสการรั่วหลังจากที่เราได้ทำการปะยางแบบฉุกเฉินนะครับ หรือว่าปะแบบแทงใยไหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ทำการตัดใยไหมออกเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่นานาเห็นอยู่นี้ก็คือทิชชู่นะครับ เป็นทิชชู่แข็งนะครับ เอามากั้นไว้นะครับ คล้ายๆกับเขื่อน หรือว่าฝายทดน้ำนั่นแหละฮะ ให้น้ำเข้าอยู่บริเวณนี้นะครับ ผมจะใช้น้ำเปล่าเลยนะครับ นานาทุกท่านไม่ผสมอะไรเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะรั่วไหมนะครับ ชัดเจนไหมครับนานาทุกท่านไม่รั่วนะครับนานาทุกท่าน เฮ้ย รอดไปครับนานาทุกท่านไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องยาวครับนานาทุกท่าน ไม่ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่านก็ ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับผมก็แนะนำให้นานาทุกท่านมีติดบ้านเอาไว้เนาะนะครับส่วน การจะปะได้ชำนาญแค่ไหนนะครับ คือ เราก็คงจะต้องฝึกหัดทำนะครับนานาใช้ยางที่บ้านก็ได้เนาะนะครับยางเก่าๆที่บ้านนะครับในการฝึกแทงลงไปนะครับเขามีสเต็ปในการแทงเนาะนานาทุกท่านว่าจะอยู่แค่ไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ จริงๆแล้วการปะแบบแทงใยไหมนะครับหากนาๆนะครับแทงแบบดีๆนะครับหรือว่าปะแบบดีๆนะครับก็สามารถอยู่ได้ยาวนานเลย นะครับนานาทุกท่านแต่ว่า ยังไงเสียเราก็ต้องมานั่งเช็คอยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการปะแบบแทงใยไหมก็คือการปะยางแบบฉุกเฉินนั่นเองนะครับนานาทุกท่านแต่ว่าอย่างที่ผมแจ้งนานาตั้งแต่ข้างต้นนะครับผมเคยปะกับ ยางชุดก่อนหน้านะครับก็คือ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็อยู่นะครับ สองหมื่น เกือบ สามหมื่น กว่ากิโล นะครับก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเป็นยางชุดนี้นะครับแล้วยางชุดนี้นะครับก็เหลือระยะเวลาใช้งานอยู่ประมาณสัก สองหมื่น กิโลหมื่นกว่ากิโล นะครับแต่ว่าใจผมนานาเห็นดอกยางแล้วเนาะน่าจะลากได้สักประมาณสัก สองหมื่น กว่ากิโลนะครับก็น่าจะได้อยู่นะครับนานาทุกท่านสภาพยางแบบนี้นะครับ นานาสลับยางบ่อยๆ นะครับ นาก็จะได้สภาพยางแบบนี้ นะครับนานาทุกท่านโดยเฉพาะรถขับสี่นะครับต้องสลับขออภัยครับต้องสลับยางบ่อยๆครับนานาทุกท่านถึงจะ ได้สภาพหน้ายางแบบนี้เนาะนานาทุกท่าน ก็ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่าน ในส่วนของ การล้างล้อยางแบบละเอียดเนาะนานาทุกท่านบางครั้งบางทีเขามีโคลนมีดินเหนียวนะครับติดอยู่นะครับเนี่ย ติดอยู่เงี้ย เราก็มองไม่เห็นครับนานาทุกท่านนะครับ แต่ถ้าเราล้างออกมาแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะมองเห็นเลยว่า เขามีปัญหาอะไรอยู่นะครับในส่วนของยางนะครับในส่วนของล้อด้วยนะครับนานาท่านล้ออาจจะมีรอยร้าวล้ออาจจะมีรอยดุ้งอะไรประมาณนี้เราก็จะมองเห็นถ้าเขามีคราบโคลนคราบดินอยู่เงี้ยเราจะมองไม่เห็นหรือล้างในรถเราก็มองไม่ครบครับไม่เหมือนกับ เราถอดออกมาล้างลักษณะนี้ซึ่งเราจะมองได้สามร้อยหกสิบองศาเลยจะมองแบบไหนก็ได้นะครับมองแบบ สาม ดี เลยนะครับแบบไหนก็ได้หมุนแบบไหนก็ได้เราก็จะเห็นลักษณะของเขาหมดเลยนะครับนานาทุกท่านอ่ะ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่านก็ อย่างที่ผมแจ้งนานาทุกท่านเอาไว้นะครับว่า แจ้งนานา เอฟ ซี ในเพจเนาะนะครับว่าชุดปะยางแบบฉุกเฉินนะครับนานาควรจะมีไว้ในบ้านนานาเลือกยี่ห้อดีๆหน่อยเนาะนานาทุกท่าน มันก็ไม่ได้แพงมากอะไรนะครับนานาทุกท่านแต่บางครั้งบางที ชุด ปะยางฉุกเฉินก็จะช่วยเราได้นะครับ ประสิทธิภาพ ไม่ใช่สิคุณภาพของชุดปะยางฉุกเฉินก็มีผลนะครับนานาทุกท่านกับการที่เรา จะปะยางแบบนี้นะครับและอยู่ได้ยาวๆนะครับถ้าชุดปะยางที่ ไม่มีประสิทธิภาพมันก็จะ ก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวก็จะรั่วอีกนะครับนานาทุกท่านแต่ว่าถ้าชุดปะยางที่มีประสิทธิภาพก็จะอยู่ได้ยาวๆเลยครับนานาทุกท่านเขาอาจจะแพงหน่อยนานาทุกท่าน มันเป็นปกติ นะครับคุณภาพกับราคามันต้องไปคู่กันครับเขาไม่สวนทางกันแน่นอนนะครับนานาทุกท่านอ่ะประมาณนี้ครับนานาทุกท่านเดี๋ยวผมก็จะยกยางชุดนี้นะครับไม่ใช่ยางชุดนี้ ยางเส้นนี้นะครับกลับไปติดตั้งในเจ้าอ้วนอับสุดหล่อนะครับหรือว่า มู เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ สี่สี่ ของคุณภรรยาผมนะครับแล้วก็ลองไปใช้งานนะครับหลังจากใช้งานไปแล้วนะครับนานาก็ต้องเช็คบ่อยๆเนาะนะครับไม่ต้องบ่อยถึงแบบขนาดทุกวันก็ได้ครับนานาทุกท่านนะครับ สองสามวันเช็คทีเช็คลมยางครับ นะครับ พอเช็คลมยางแล้วรู้สึกว่าลมยางเขา เขาลดมากกว่าปกตินะครับนานาก็มาเช็คเหมือนที่ผมเช็คเมื่อสักครู่นะครับไม่ต้องถอดล้อออกมานะครับเช็คในล้อเลยนะครับหาทิชชู่มาวางลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นเขื่อนทำเป็นฝายลักษณะนี้แล้วนานาก็เทน้ำลงไปมันจะชัดเจนครับนานาทุกท่าน ถ้าเขารั่วนะครับน้ำเขาจะผุดขึ้นมาเลยแล้วก็จะมองเห็นเป็นฟองเลยนะครับ ก็หรือนานาจะใช้ฟอกกี้แล้วผสมน้ำยาล้างจานหรือผสมสบู่หรือผสมน้ำยาล้างรถก็สุดแล้วแต่นะครับนานาทุกท่านแต่ส่วนตัวผมใช้วิธีนี้นะครับวิธีนี้จะชัวร์มากๆจะเห็นเลยแม้กระทั่งรั่วนิดเดียวนะครับก็จะเห็นเลยนานาทุกท่าน นะครับอ่ะประมาณนี้ครับนานาทุกท่านในส่วนของวันนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีขออภัยครับ เวลารีบทำคลิปก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนานาทุกท่านแสงจะหมดครับนานาทุกท่าน ต้องขออภัยนานา เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับนานา นานา เอฟ ซี ทุกท่านขออภัยครับนานาขออภัยซ้อนขออภัยอีกแล้ว ขออภัยนานา เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับนานาทุกท่านในส่วนของนานาที่เป็น เอฟ ซี ก็จะทราบดีอยู่แล้วเนาะนะครับนานาทุกท่านบางที คลิปผมนะครับถ้า แสงไม่ได้อะไรไม่ได้ผมก็จะไม่ทำเนาะนานาทุกท่านบางทีผมก็ต้องรีบทำคลิปนะครับแล้วก็ ผมก็ ไม่ได้พูดเก่งอะไรมากมายนะครับนะทุกท่านที่เห็นพูดขนาดนั้นก็คัดไม่รู้กี่คัดครับตัดต่อไม่รู้เท่าไหร่ครับถ้านานาเห็นช็อตในการตัดต่อของผมนานาจะตกใจมาก นะครับนานาทุกท่านอ่ะประมาณนี้กลับเข้าเรื่องของเรานะครับสุดท้ายแล้วนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับในส่วนของวันนี้แล้วก็คลิปนี้ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ